สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Say Happy New Year.
Happy New Year.
First video from
We're still alive
<laughs>
and we're still together.
Okay, go get your stuff. สวัสดีค่ะ
How's it gone?
Yeah, go. สวัสดีค่ะ สวัสดีปี 2022 นะคะ ปี 65 เนาะแป๋วกับพ่อใหญ่ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ค่ะ ตอนนี้คือใกล้จะเสร็จธุระแล้วค่ะ ก็ภาวนาให้ได้กลับเดือนหน้าเนาะ นี่ไม่มีรถแล้วค่ะ BM ไปแล้ว BM ไปแล้วนะคะ BM ไปแล้ว แล้วก็ เบนซ์ก็ไปแล้วเหมือนกันค่ะ เสร็จธุระสักที โอ้ย ไปแล้วค่ะ ไม่มีเหลือ ไม่เหลือแล้วค่ะ ที่ว่างโล่งเลยค่ะ เนาะแป๋วขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็แป๋วเป็นคนอีสานเด้อ คนอุดรเด้อค่ะ อุดรนะคะ เพราะว่าFC ก็เยอะเนาะ แล้วก็ทั้งฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องนะคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ แป๋วก็เลยทั้งไทยทั้งอีสานเลยก็ว่าได้เนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็จะเตรียมของที่จะไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ นี่ตอนนี้กำลังจะไปขนของนะคะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง <laughs> จะไป แกไป อันนี้ You going up there, darling?
I'm going to work.
Is it what in the bag?
That's me breakfast.
Breakfast, <laughs> okay.
Other products are available. We're not endorsed sponsored.
Okay.
There's no product placement.
And that
Me drink.
drink. <laughs> ที่เอาไปเยอะๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าที่จริงแล้วก็มีช็อปขายเนาะ ที่ร้านค้าก็เต็มไปหมดเนาะ แต่พ่อใหญ่ไปขับรถนะคะ ได้เริ่มงานแล้วทีนี้ก็ไปแบบว่าไปวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์กลางคืนกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5ไปค่ะ ไปทำงานเนาะ ก็เอาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยเนาะ ทั้งยุ่งกับเอกสารแล้วทั้งพ่อใหญ่ก็พยายามที่แบบว่าจะหาแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อจะไปสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างที่บ้านเราเนาะว่าง่ายๆงั้นเถอะ แกก็เลยต้องแบบว่าไปเป็นอาทิตย์อะ ไป <laughs> ตั้งแต่วันจันทร์ พรุ่งนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4เริ่มงานตั้งแต่ตี 5แล้วก็กลับมาบ้านก็จะประมาณกลางคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ What's it now?
My clothes.
Yeah.
And my cleaning stuff.
Okay, let's stop. <laughs> เสื้อผ้าใส่สูทเค้กน้อยบ่แม่นย้ายออกจากบ้านเด้บ่แม่นไล่หนีเด้อจ้าไม่ใช่ไล่หนีเด้อไปทำงานค่ะ ไปทำงานต้องใส่เอาเสื้อผ้าเอาใส่กระเป๋าเล็กไป <laughs> You don't leave with me, are you?
Hey!
<laughs> แล้วก็เพราะว่าแกไป เดี๋ยวแป๋วจะถ่ายให้ดูนะคะว่าแกไปทำอะไร เนาะเพราะว่าไม่ได้อัปเดตอะก็นานเหมือนกันนะคะ นานเหมือนกันก็ขอบคุณ FC ที่ยังรักและคิดถึงตลอดนะคะ มีทั้ง message มาแล้วก็ ทักมานะคะว่าหายไปไหนทำไมไม่เห็นแป๋วก็วุ่นวายอยู่กับ เอกสารแล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับรถด้วย โอเค you moving out now เนี่ย <laughs> หมอนค่ะ
Me bed. Me pillow.
หมอนแล้วก็ผ้าห่มค่ะผ้าห่มรวม เพราะว่าแกไปแบบวันจันทร์แล้วก็ กลับมาวันศุกร์เนาะกลางคืนเนาะไปตั้งแต่ตี 4เนาะเดี๋ยวไปจะถ่ายให้ดูนะคะว่าแกไปทำอะไร จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เดี๋ยวแปลจะถ่ายให้ดูอัปเดตให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเก็บของใส่รถค่ะ พอไปถึงที่นู่นเดี๋ยวแปลก็จะถ่ายให้ดูนะคะ โอเค then they see you when what
When I move in,
When you move in.
I got told it was new. It's not new.
อ่าฮะ
It's 2 years old,
Yeah.
but it's new to me.
อ่าฮะ <laughs> โอเค
See you soon.
see you soon. สวัสดีจ้า ตอนนี้ใกล้จะถึง
สวัสดีครับ
ที่หมายแล้วนะคะ มาดูกันว่าพ่อใหญ่ทำอะไรเอ่ย ทำงานอะไร <laughs> นี่ค่ะ เห็นตู้คอนเทนเนอร์ป่ะจ้า เห็นตู้คอนเทนเนอร์ไหมคะ นี่ค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์ เพียบเลย
What I mean, like? I know I need a shave. I get a shave when I start in the morning.
<laughs>
20.
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า พ่อใหญ่จะย้ายเข้า ใหญ่เฮียน ได้บ้านเข้าอะไร <laughs> ทำอะไร <laughs> โอเคค่ะ นี่
Okay, what? Hey, no,
Have a crew.
you gotta be special to get in here.
<laughs> ตู้คอนเทนเนอร์เยอะมากค่ะ เยอะมาก
This is actually where, oh no, I think our container actually went Seaforth. Watch out for trains. Hey, Seaforth, what am I on about? Felixstowe. But this is obviously Seaforth.
ที่นี่อยู่ที่ไหนเอ่ย Where we are?
Seaforth, container base.
C4 near Liverpool.
Right, very close to Liverpool.
ใกล้ใกล้ลิเวอร์พูลค่ะ ใกล้เมืองลิเวอร์พูลเนาะ ไม่ไกล ตรงนี้คือจะมีท่าเรือนะคะเนี่ยนี่ The boat.
Say again now. Yeah, no, all them cars are all going to probably America.
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นรถไหมคะ เรียงไล่สายอยู่เนี่ยนะ รถเพียบเลยนะ
Yeah. Range Rover, other cars are available.
เขาก็จะขนขึ้นเรือเนาะ ที่จะส่งไปไหนเอ่ย
Yeah,
อเมริกาคิดว่านะ คะนี่เห็นไหมคะ
American fire engine there. I don't know what that's doing there, like. Must have got lost. Must have got on the wrong boat.
นี่ค่ะ
Yeah. Very big, isn't it?
ใหญ่มากค่ะใหญ่มากเนี้ย
We're very likely to be stopped by the police. We've already been stopped by the police because you've got to go through the gate to get in.
อือฮึอือฮึ
But we're very likely to be stopped by the police again because we're now in and they'll be following us driving round. Very good.
โอเคนี่ค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือคล้ายๆกับเรือเนาะแล้วก็มีอะไรหลายอย่าง What is it? What are you doing here honey? What's
It's grain.
grain?
Yeah, grain. Basically, them big towers there are for grain.
อืม
So we're going to go left. That takes you to the left.
ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าใกล้ถึงที่หมายแล้วค่ะใกล้จะรู้แล้วว่าพ่อใหญ่ย้ายบ้านย้ายออกจากบ้านมาอยู่ที่ไหน <laughs> อาหารเพียบที่นอนที่นอนผ้าห่มหมอนไม่มีแต่มุ้งนะเพราะว่าไม่มียุงหรอกอังกฤษไม่มียุงนะคะเพราะว่าหนาวเกินประเทศอังกฤษนะคะ
Pigeons eating all the grain, or the
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเรามันบ้านเมืองร้อนเนาะอังกฤษตอนนี้ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะคะหนาวเวอร์หนาวมาก How many degree today, honey?
It is 6.
6 องศานะคะเมื่อวานนี้-1เลยนะเออเมื่อวาน-1วันนี้6 องศาก็โอเคก็ดีขึ้นก็ยังชั่วขึ้นยังไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะเมื่อวาน
So,
นี่ค่ะ
yeah, we are approaching home.
ซีโกมันอยู่ใกล้ทะเลนะคะก็เลยมีนกเยอะเนาะโอเค
Leave it on.
ตู้คอนเทนเนอร์เยอะมาก
So I'm looking for my new house.
อื ม
I can't remember the registration of my new house.
อืม
So I'll have to get out and check.
พ่อใหญ่บอกว่าแกกำลังมองหาว่าบ้านหลังใหม่แกหลังไหนเอ่ยที่จะย้ายเข้านะวันนี้
Hello.
อาทิตย์นี้นะคะคือออกจากบ้านวันจันทร์นะคะตี 4
Bear with me, let me check my reg.
อืม มาดูซิว่าหลังไหนเอ่ยนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะรออีกนิดนะรออีกนิดว่าพ่อใหญ่จะย้ายเข้าหลังไหนเอ่ยคันไหนเอ่ยคันไหนเอ่ยปะเหมือนคล้ายๆกับว่ากินนอนอยู่กับรถเลยนะคะ
There's the baby there.
Your baby there.
Yeah, that's it.
เออนี่ค่ะ คันนี้ค่ะอ้าวคันที่แรกคันแรกคันนี้เนาะนี่เนาะคันนี้ค่ะนี่
AR, AR, 19, 19,
โอ้
PC. Okay.
โอเค you can park there next to that thing isn't it?
Yeah, I've got to go and get the keys.
อือฮึเออ your baby.
Do you want me to? Probably better turn it round so you're on the right side. Yeah, they could have given it a wash.
ถามว่าพ่อใหญ่ขนอะไรเอ่ย ขนทุกอย่างที่เขาให้ขนค่ะ เนาะมันเป็นของบริษัทเนาะอือหือเหม็นเหม็นน้ำมันมากเลยกลิ่นน้ำมันเยอะมาก โอ้โห your baby a bit dirty, honey.
I know my new baby isn't, looks like it's been had
I am okay to walk out in the car?
And not at the minute, I've got to go and get what I need and then yeah.
Okay. นี่ค่ะ
There we go.
เห็นไหมคะ นี่ค่ะคือพ่อใหญ่จะกินนอนอยู่ในรถคันนี้นะคะ ก็เหมือนกินก็ไม่เชิงว่าชงกาแฟ อาหารเช้าก็เวลารถจอดที่ไหนก็สามารถที่จะลงไปกินได้เนาะนี่ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไปคุยกับอันนี้ก่อนแล้วค่อยจะพาลงไปดูนะคะนี่แล้วก็นี่ค่ะ สิ่งของที่จะขนเข้าไป มีหมอน มีผ้าห่ม มีอาหารเพียบนะ อาหารเช้าซีเรียล แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วทีนี้ในรถเขาบอกว่าบางคันน่ะ คันใหม่อ่ะเขาจะเอาคันใหม่ให้พ่อใหญ่อยู่ แต่คันนี้น่ะอาทิตย์นี้ก็ใช้คันนี้ไป แล้วอาทิตย์หน้าถ้าเกิดพ่อใหญ่ไม่happy คันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนคันใหม่ให้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางคันเขาจะมีไมโครเวฟให้ด้วยอยู่ในรถนะคะ โอเค เดี๋ยวพ่อใหญ่มาก่อนเดี๋ยวแป๋วจะพาลงไปข้างล่างนะ ว้าว
Mission accomplished. There's only about 45 keys and I only picked up 39 before I found the right one.
อ่าฮะ
So,
<laughs>
there you go.
Okay. Do I allow to get out?
Give it a minute.
Okay. โอ้โหโอ้โหอันนี้ your new baby very big
Rotten.
เล่นของใหญ่เลยนะพ่อใหญ่นะฮะ
Yeah, get out, walk round that side and you can get in that side, yeah.
อืม
Walk round the back and get in the other side. If you're in there, you're safe, you see.
อือฮึ
Okay?
โอเค
So walk round.
อือฮะ นี่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก
What is it?
แกคักแกคัก
No.
แล้วฉันจะขึ้นยังไง How I gonna get up?
There's a ladder.
โอ้ ย
Hang on, hang on. You have to face and use 3 points of contact all the time.
ฮะ
That's how tall it is. Look how tall you are. Come on. Okay.
โอ้
You're in.
You're in. Oh my God.
Comfortable. Let's just have a look.
It's so big.
Let's see if your head's over the steering wheel. Yeah. Other shipping companies are available. I choose to work for this one. You can work for whatever one you want. We're not being endorsed, sponsored, and there's no product placement. Okay.
โอเคค่ะ มาดูค่ะ นี่ โอ๊ย นี่ค่ะ ข้างหลังรถนะคะ ใหญ่มาก <laughs> ผ้าห่ม โอ๊ย กลัวนะเนี่ย ผ้าห่มค่ะ หมอนค่ะ <laughs> ยายเขายายเฮียนมานอนอยู่รถนะ หมอนค่ะ ดูดูดูเขามีที่นอนข้างบนให้ด้วยนะ นอนได้สองคนเลยนะ นี่
Just leave it, I'll do it. You just concentrate on what you're doing.
กระเป๋าค่ะ ใหญ่มาก Honey, when I sit down, yeah, best date and then pop up
It's got air suspension.
very cool. You
Okay.
see that? What's this?
My fridge.
ตู้เย็นค่ะ นี่พ่อใหญ่มีตู้เย็นด้วย เห็นไหมเอ่ย
I found my fridge.
ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นสำหรับ
Just need to clean.
ใส่นมใส่อะไรเนาะใส่น้ำ
See, there's another bed.
เนาะ เออ Yeah, that what I point before. What in there?
That's what you're going to do in a minute. Fill all these up.
อือฮะ นี่ค่ะ อันนี้คือช่องที่ใส่อาหารเนาะ นี่ เยอะแยะมากมาย
Should be more lights actually.
Yeah, the light here. How you turn?
I'll find out in a minute.
<laughs> โอเค ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก แปลวไม่ได้ไปด้วยนะคะ หัวใจวายตายพอดีถ้าเกิดแปลวไปนะคะ เพราะว่ากลัวมากๆ มันใหญ่เกิน ไม่เหมือนเพื่อนจิตเนาะ เพื่อนจิตเคอรี่ฟาร์มนะคะ เพื่อนจิตเคอรี่ฟาร์มนี่เพื่อนจิตเขาจะไปกับพ่อใหญ่ตลอดเลย แล้วก็บอกถนนหนทางเนาะ เพื่อนจิตเก่งมาก เคอรี่ฟาร์มนะคะ แล้วแต่ทีนี้แปลว่าไม่คงสู้เพื่อนจิตไม่ได้ <laughs> กลัวค่ะ กลัว นี่ก็ขนเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อาหารเครื่องดื่มแล้วแป๋วก็จะเอาใส่ช่องนี้เนาะที่ห้องพ่อใหญ่นะคะ คือจะมีช่องไว้เนาะสำหรับบรรจุอาหารนะคะ แล้วมีตู้เย็นด้วยในภายในรถพ่อใหญ่ชายเดี่ยวค่ะ
This has come down with the jet wash.
ที่บอกว่าพ่อใหญ่ชายเดี่ยวกลัวด้วย แล้วทีนี้แป๋วก็ไปด้วยกับพ่อใหญ่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีประกันนะคะ ต้องมีประกันด้วยถึงจะไปกับพ่อใหญ่ได้แต่ก็เลยไม่ได้ไปด้วย <laughs> 3ถุงนะคะ อาหาร นี่ มีทั้งซีเรียล ขนมนมเนยนะคะ นี่ แล้วก็กาแฟ หลายอย่างมากมาย <laughs> เออดึงดึง
I know. I didn't know.
<laughs>
Radio's off. Right then.
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วจะจัดสัมภาระเข้านะคะ เดี๋ยวแป๋วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ
Right there.
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสูงมากเด้สูงมากค่ะ นี่เห็นไหม
Oh, sorry.
เห็นพ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่ยืนได้อะ <laughs> พ่อใหญ่ 180ยืนได้
Oh, sorry.
นี่ค่ะ อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งมีทั้งอาหารขนมนมเนย อาหารเช้านะคะ แล้วก็ประเภทเครื่องดื่มค่ะ กาแฟชาก็ว่ากันไป แล้วก็ผลไม้ในช่องนั้น แล้วก็ทิชชู่นะคะก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมีอย่างตู้เย็นพ่อใหญ่บอกว่าตู้เย็นเก่ามากเดี๋ยวฉันทำความสะอาดแล้วฉันค่อยจะเอาใส่วาสันวานี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ที่นอนเนาะที่นอนข้างบนเนาะแต่ทีนี้พ่อใหญ่ก็มีผ้าห่มแล้วก็หมอนนะคะ นุ่มมากเลย แล้วก็นี่โชเฟอร์ค่ะโชเฟอร์
Can't turn the key. Don't even know if it works yet.
อือฮึ
So there we go.
Okay then happy happy.
I'll be having words. No, it's all right. Like, it's no. It's, yeah, fine. I'll sort it out another day.
Maybe next week they give you the new one.
No, it's going to this fire the next 4 weeks.
So obviously mine's gone and I've just had a bit of an upgrade.
อือฮึ
But
อือฮึ
first in gets the best truck, and obviously
อืม
I'm not the first one in.
<laughs>
So,
Okay then.
probably, yeah.
Yeah.
Yeah, well, at least I know what I need to bring with me tomorrow.
อือฮึ
Some flash. Other products are available.
อืม
I choose to use that. You can use whatever you want. Yeah, I'm fine.
What is?
What's that? That's me blower to keep me warm.
อ่าโอเค
Me night heater.
อืม
Me night heater.
นี่ค่ะ
And there's me night heater controls for when I'm asleep.
Right, okay, very good.
So,
นอนได้สบายเลยค่ะ
oh,
นี่ กว้างมากเลยนะ ที่นอนนี้ทั้งกว้างแล้วก็ทั้ง
I've got
นุ่มมากเลยนะคะนี่
chargers there as well. There's chargers there as well.
กว้างมาก ยาวมาก
Alright, okay. I'm all on it. I'll get there.
โอเค
Eventually. Okay, what have you put in there? Nothing. So there's nothing in them.
Nothing in them, yeah.
Use that for my paperwork then.
Okay then.
Right then, so I'll see you. She's down the road.
<laughs>
See you in Thailand. Big, have you saw them big surprise coming soon?
Yeah.
Oh, did you? Okay.
Bye.
Bye.